เก่งมากครับอ่ะเก็บเก็บอ่ะใส่ยอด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  ตรงรูไหม เอ้ยตรงรูไหมครับ เก่งมากครับ หยอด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 อันนี้อันใหญ่เปล่า อันนี้อันใหญ่ เก่งมากครับ <laughs> อ่ะหยอดเลย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค <laughs> อ่าหยอดหยอดโอเค เก่งมากเก่งมากครับ ไหนดูสิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> เอ้ยเก่งมากครับโอ้โหหยอดเก่งนะเนี่ย เออเก่งมากครับ คนซื้อชื่นใจแล้วเนี่ยฮาลันหยอดเก่งแล้ว เออ <laughs> โอ้โห เอ๊ะอันนั้นหยอดไม่ได้มั้งฮาลันอันเบ้อเร่อเลย <laughs> เอาไปไปไปเอาหยอดต่อเลยเยอะเลยนะลูก เนี่ยเหลือเพียบเลยครับ เหลือเพียบเลยเหลือเพียบเลย อะหยอด หยอดครับ อ่ะเก่งมาก <laughs> เออเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากอ้ากินไม่ได้นะกินไม่ได้ อ่ะหยอดแล้วหยอดหยอดหยอด <laughs> อ่ะเอาแม่มาแล้วแม่เห็นแล้ว <laughs> ร่วงคาปาก <laughs> มันตกใจอ่ะ มันตกใจอ่ะแบบว่า มันแบบเฮ้ยแม่มาเห็นกำลังกิน <laughs> ไปไปอ่ะหยอดหยอดเอ้ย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  <laughs> แสบนักแสบนัก <laughs>